สวัสดีครับทุกคนที่กำลังชมวิดีโอนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสแวะเวียนกลับมาที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นบ้านเกิดนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนเด็กๆแล้วนะครับ ถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่ผมเรียนมาตั้งแต่สมัยยังก่อนเข้าอนุบาลด้วยซ้ำนะครับ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านี้ที่อยากจะนำเสนอนะครับ ก็คือวันนี้เรามีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็กินมาตั้งแต่เด็กๆละ แล้วทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่และเข้าใจว่าได้รับความนิยมมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ วันนี้ได้มีโอกาสกลับมาก็เลย อยากจะเอามาฝากพวกเรานะครับ ที่เราไปรู้จักกับคนที่เป็นเจ้าของร้านที่ทำร้านนี้ก่อนนะครับ อ่า เราเจอแล้วนะครับ
เออ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับ ชื่ออะไรทำอะไรครับ
อ๋อชื่อคุณหมูฮะ เป็นเอ่อแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่นี่
เป็นแม่ค้าโอเค
และก๋วยเตี๋ยว
ได้เลย
<laughs> เป็นคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดลพบุรีอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่สูตรของเราคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเอ่อซึ่งร้านเราเนี่ยจะมีสูตรเด็ดเฉพาะตัว ซึ่งขายมาถือว่านานมากเป็นรุ่นที่สามแล้ว
รุ่นที่สามเหรอครับแสดงว่าร้านนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
ใช่คุณยาย ไม่ต่ำกว่าหกสิบปีแล้วอะฮะ
หกสิบปี รุ่นแรกใครขายครับ
ก็เป็นคุณยาย คุณยายเคยขายอยู่ตรงสถานีรถไฟสมัยก่อนนี้การเดินทางด้วยสถานีรถไฟฮะตอนเราคุณแม่ก็มาขายที่ตลาดจนได้มาซื้อตึกตรงนี้แล้วก็มาขายตรงนี้ฮะ
อ๋อ นี่ร้านมาห้าสิบกว่าปีนี่ แสดงว่ามีคนให้การต้อนรับตลอดเวลาเลยถูกไหมครับ
อ๋อแน่นอนทั้งนักการเมืองทั้งศิลปิน ทั้งดารา แล้วก็คนมีหน้ามีตาแล้วก็คนทั่วไปค่ะ
พูดอย่างนี้โม้หรือเปล่าครับมีอะไรยืนยันไหมมีอะไรยืนยันไหมครับ
อ๋อไม่โม้ค่ะมีมีค่ะตามมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ห้าสิบกว่าปีนี่กับความนิยมจริงหรือเปล่านะครับ
จริงค่ะจะเริ่มจากใครดีเอ่ยนี่เลยค่ะ นี่ก็จะมี เอ่อท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอ
อนุญาต close ต่อไปนะครับ
นี่ค่ะ ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอ แล้วก็เอ่อรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง
ฮะ
แล้วก็รัฐมนตรีค่ะ รัฐมนตรีคลังนะคะ แล้วก็นี่คือแม่ของคุณต๊อปค่ะ สาวทอมเบอร์หนึ่งของเมืองไทยคุณพ่อของคุณต๊อปค่ะ
อ๋อ
นะคะ
นี่ครับ
แล้วก็แล้วก็เอ่อจากคุณรังสรรค์ต่อสุวรรณค่ะ ท่านนายกอบจจังหวัดลพบุรีค่ะ เอ่อและท่านคุณนายมุกดาไทยทองค่ะข้าบดีของมันหมี่ค่ะ แล้วก็มีคนดังอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วอย่างนี้ยังมีแล้วก็ยังมีคนที่ให้เกียรติอีกท่านหนึ่งก็คือท่านเทพชัยหย่อง
ก็คงเห็นอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
ค่ะ ซึ่งซึ่งท่านได้มาทานที่นี่
ยกมาเลยครับ ยกมาเลย
นี่ค่ะ
อ่า
อืมท่านให้การเออมาทานที่ร้านนี้
นานหรือยังครับ
ประมาณสักสามเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ มีไหมครับ ผมเหลือบไปเห็นทางนี้นะครับ
ก็มีได้ลงได้ลงออกรายการออกหนังสือที่ที่เอ่อหนังสือพิมพ์ของคมชัดลึกนะคะได้มาถ่ายทำร้านก๋วยเตี๋ยวของเรา
อ่ะ อ๋อ ทำไมถึงได้ออกรายเอ่อลงหนังสือพิมพ์คมชัดลึกอะครับ
เพราะว่าสื่อได้มาทานนะฮะแล้วก็เป็นที่ยอมรับของของของเอ่อหลายๆคนแล้วเขาก็เลยแบบว่าอยากจะโปรโมทร้านเราซึ่งเป็นร้านที่มีขึ้นชื่อของ
นี่ไม่ได้จ้างมาใช่ไหมครับ
อ๋อ no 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 ไม่เลยค่ะ
อ๋อ ปกติคมชัดลึกก็คงทำอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะเขาเป็นสื่อมวลชนนะขออนุญาต่
ไม่ได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่า ใช
เข้าไปใกล้ๆให้เห็นนะครับอันนี้เขียนว่าสุดยอดความอร่อยตำนานตกทอดถึงห้าทศวรรษของร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียหมูแห่งอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ
ค่ะ
สูตรต้มยำไฮโซนะครับเอาเรา
อ่า
ลงแพลงมาดูข้างล่างนิดนึงนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับสามสิบบาทสี่สิบห้าอ่าสามสิบห้าสี่สิบบาทนะครับ
ร้านของเรานี้ยังได้เอ่อแฟนซีจากช่องจากไทยทีวีช่องสามซึ่งเป็นแบรนด์แล้วก็ได้มีพวกผู้ใหญ่ในในเอ่อทีวีสี่ช่องช่องสามได้เซ็นการันตีของเราว่ารสชาติของเราเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ
ได้ครับทั้งน้องนนท์เอ่ยทั้งรายการผู้หญิงผู้หญิงเอ่ยคุณหมามิวีมาเอ่ย
ตรงไหนบ้างนะครับ อ่า
คุณกาละแม
นี่นะครับเขียนว่าชอบมากมากอร่อยมาก
ฮะ แล้วก็มีอีกหลายคนนะผู้สื่อข่าวของช่องสาม
อ่า อ่า
และหลายๆคน
อ๋อนี่ก็มีเครื่องยืนยันความอร่อยแล้วนะรอบจากห้าสิบปีที่ผ่านมา
แน่นอน อ๋อแล้วแล้วก็จะมีอีกก็คือท่านเจ้าบ้านเจ้าคอแก้วสมัยคุณแม่มาทานที่นี่นะคะ
มีอีกไหมครับ ขออนุญาตนะครับ
ท่านคุณแม่ทำอยู่ท่านเจ้าคอแก้ว
อ๋อนี่เป็นรุ่น นี่นะครับคุณแม่คุณหมูนะครับ
รุ่นแรกเจ้าไฮโซตัวจริงเลยฮะ
อันนี้เป็นรุ่นที่สองใช่ไหมคุณแม่เป็นรุ่นที่สองเนาะ
อ่าฮะ ใช่ และนี่ก็คือลูกสะใภ้หม่อมหลวงเติบชุมสายเจ้าของครัวชุมสาย
อ๋อ
ได้มาเป็นเครื่องการันตียืนยันของเราได้คะ
เอาละครับนอกจากนั้นนะครับมีประวัติเกียรติบัตรอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เยอะแยะเพราะเป็นร้านที่มีชื่อเสียงของที่นี่ค่ะ
เท่าที่ดูแล้ว น่าจะไม่ธรรมดาแล้วนะครับ นี้เรายืนคุยกันตรงนี้ก่อนได้ไหมครับว่าที่ร้านเนี่ย เปิดขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันฮะ
เดี๋ยวเดินไปทางนู้นเลยก็ได้นะครับ
ทุกวันครับตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
สองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น
แล้วมีหยุดบ้างไหมครับ
ก็นอกจากเวลาที่มีงานการกุศลเราได้ไปช่วยบ้างแล้วก็มีงานเหมา
อืม
ซึ่งหลายๆคนก็มาเหมาให้เราไปทำที่ที่ตรงนั้นเลยแบบว่าอยากมีงาน
จัดงานหน่วยงานราชการออกงานร้านอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมครับ
จัดงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ไปทำหน่วยราชการออกงานและต่างๆฮะ
เดือนหนึ่งมีเยอะไหมครับคุณหมู
ก็ประมาณสามงานถึงสี่งานนะฮะโดย
อ๋อ
โดยเฉลี่ยแต่ส่วนมากคนก็จะรู้เบอร์โทรของเราด้วยครับว่า
อ่า
แบบบางทีมาไม่จากไกลๆก็จะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะขายหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อเราล่วงหน้าได้
เออ ว่าแต่ร้านตั้งอยู่ตรงไหนถ้าเกิดคือถ้ามาไม่ถูกเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าบ้านหมี่เนี่ยร้านผมจะเป็นคนที่คนรู้จักกันทั้งอำเภอบ้านหมี่อยู่แล้วแต่จริงๆแล้วก็อยู่ใกล้กับ
มายังไงดีครับ
เอ่อธนาคารออมสินสาขาบ้านหมี่อยู่แล้วครับ แล้วก็ไปมา
ถามคนในอำเภอบ้านหมี่เลยว่าธนาคารออมสินอยู่ตรงไหนอ่า
รู้หมดว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำไฮโซอยู่ตรงไหนทุกคนก็จะรู้ไงครับ
เอางี้ถ้าหาไม่เจอจริงๆเนี่ยเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
อ๋อได้ ศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เอาละ ฟังมาเยอะแล้วนะครับว่าขายมาห้าสิบปีมีเครื่องหมายยืนยันการันตีรับรองอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับวันนี้อยากให้คุณหมูแนะนำเมนูเด็ดที่สุดของร้านนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับ
อ๋อได้เดี๋ยวเราจัดให้เลยเดี๋ยวเราจัดให้เลยตอนนี้ต้องเป็น
เมนูเรียกว่าอะไรครับ
บะหมี่ต้มยำดีกว่าฮะบะหมี่ของเรา
จุดเด่นของบะหมี่ต้มยำไฮโซนี่คืออะไรครับ
ก็เส้นที่เหนียวนุ่มซึ่งเราทำเอง
เส้นสดทำเองเหรอครับ
สดทำเองฮะ
อ๋อเอาละเดี๋ยวคุณหมูจะลงมือทำให้ดูนะครับดูซิว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ใส่อะไรบ้างแล้วครับ
แล้วใส่ทั้งหมูสับแล้วก็หมูชิ้น แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ ซึ่งน้ำส้มของเรานี่ก็ปรุงเองที่เขาเราก็ใช้ในการปรุงเองทั้งสิ้นเลยครับ
เอาละ วัตถุดิบทั้งหมดนี่คือทำเองเลยนะครับ
ใช่ คนมาที่ก็ชอบทานแคบหมูกันอยู่แล้วอะฮะ
อ่า
แล้วก็มีลูกชิ้นปลาที่เราที่เราทำทำเอง
ขอดูหน่อยนะครับลูกชิ้นปลา
นี่ครับเป็นชิ้นปลากราย
คุณผู้ชมครับลูกชิ้นปลากายนี่นะครับหาทานไม่ได้ง่ายแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับ
ครับ ง่ายๆเลยนะฮะ
เพราะว่าปลานี้ก็หาไม่ได้ทุกวันนะครับ
เรายังมีไก่ด้วยนะครับไก่เป็นชิ้นๆใส่ให้ด้วย
ขออนุญาตวนไปทางด้านหน้าของร้านนะครับ
ใช่
ระหว่างที่กำลังทำอยู่นะครับ ร้านก็ใหญ่โตนะครับเป็นสองคูหาใหญ่ๆเลยนะครับ
เสร็จแล้วของเราเสร็จแล้ว
เอาละเอาละเสร็จแล้วนะครับขอดูหน้าตาหน่อยนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
เอาละ
น่าทานหรือเปล่าคะ
เอาละ อ๋อ คุณหมูครับท้ายนี้คุณหมูมีอะไรอยากจะฝากถึงคนดูบ้างครับเผื่อจะแวะเวียนมาเยี่ยมชม
ก็อยากให้คิดว่าเมื่อมาลพบุรีอยากให้ถึงลพบุรีจริงๆจะต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำไฮโซสูตรเด็ดของเราที่นี่ซึ่งมีชื่อเสียงมากเป็นของการันตีการันตีได้ว่าของเราอร่อยจริง
มาชิม อ่าสดจริงสะอาดจริงถูกจริง
รับรองสดจริงอร่อยจริง เพราะสโลแกนของเราก็คืออร่อยสะอาดพิถีพิถัน
อ๋อขอบคุณมากมากครับคุณผู้ชมครับอำเภอบ้านหมี่นะครับนอกจากผ้าไหมมัดหมี่ที่ขึ้นชื่อแล้วนะครับยังมี แหนมปลาส้มที่เป็นของแท้ที่เป็นของฝากแล้วนะครับก็ยังมี ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับที่เป็นที่รู้จักมานานกว่าห้าสิบปีแล้วนะครับอยากให้พวกเราแวะเวียนมาชิมนะครับถ้าได้มีโอกาสก็แวะเวียนมาทักทายได้นะครับคุณหมูยินดีต้อนรับตลอดเวลาโอ่เคถ้างั้นลาไปก่อนนะครับ
ใช สวัสดีครับ
สวัสดีครับ